ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาที่บ้านลุงป๋องนะครับวันนี้มีโอกาสดีนะครับแวะเข้ามาบ้านลุงป๋องลุงป๋องสามตัวนะครับคำนวณสูตรเลขเข้าทุกงวดจริงๆนะครับคุณผู้ชมเอสอยู่ไม่ได้แล้วครับต้องมาตามถึงบ้านเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตามลุงป๋องเข้าบ้านนะครับท่านอยู่นี่นะครับนะอันนี้ก็ถ่ายทอดสดอีกช่องหนึ่งแล้วก็เก็บคลิปให้คุณผู้ชมอีกชมอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่ะ นะครับมาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับอ่ะ นี่ครับ นะครับนี่ลุงป๋องนะครับเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ เบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่นี่นะ ที่อยู่นะครับ ห้าสามกับห้า อ่าสี่ห้านะครับหนึ่งห้าอ่านะครับ
วันนี้ก็โอเค
ครับ
ยังพอ
มาก็หลายงวดนะครับคุณผู้ชมนะตามไปดูครับ
คนละเล็กคนละน้อย
ครับ อ่ะสวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เริ่มเติม
เอออ่าอ่าอ่า
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ไปให้ลุงป๋องให้ก่อนนะ
อ่า
แล้วนี้ก็ มาหลายมาหลายทีมนะครับวันนี้หลายช่อง
วันนี้มาหลายช่อง
นะก็
ครับ
ก็ถืออยู่กับดวงของคนเนาะ
ครับ
เขียนก็ ตัวเลขเราก็ ปล่อยแต่วันแรกแล้วล่ะ
อืม
เพียงแต่การชี้นำอะไรก็คาคาใจแต่ปกติก็เขียนเลขไม่เยอะเนาะ
ครับ
ถ้าดูจริงๆก็มีเลขแค่ สองตัวเอง
งวดที่แล้วให้สองตัว
แค่สองตัวนะ
ครับ
ตอนนั้นก็ไปไหลตามเลขดังเลขอะไรเขาไปก็เออไปอีกคนละทิศคนละทาง ก็ถามว่างวดนี้ถามว่ายากหรือง่ายก็ อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเพราะมันยังไม่มีเวลาคิดเพราะมีจะไปทำธุระทั้งวันเลย เมื่อวาน
ครับ
ก็เลยยังเพลียๆอยู่ยังไม่ได้คิด ก็ไม่รู้ใครถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็ไม่รู้เนาะ
ครับ แต่ตามที่ลุงปองโชว์นี่น่าจะคนถูกเยอะนะเพราะว่า รู้สึกว่าสามตัวนี่ตรงๆเลยเนาะ
จ้ะประมาณนั้นก็คนถูกเยอะบางคนก็ส่งกลับก็มี
อ๋อ
สัตว์ไปสอง สอง บาทคูณบาทเขาตีกลับเลย
มันตรงกับเลขอันนั้นเขาด้วยเนาะมันตรงกันหลายสำนักด้วย ที่เลขอะไรนะเก้าอะไรนั่นนะ
อืม ก็ไม่รู้นะมันมันมันเป็น
เจ็ดเก้า เออ
ก็เราก็ไม่อยากคาดเดาหรอกเราก็พอรู้แก้วอยู่อะไรคืออะไรอยู่แต่เราไม่อยากพูด
ครับ ครับ
คือเป็น เจ้ามือเขาก็กลัวพอเจ้ามือละ
อ่า
คือลักษณะนี้เราก็พอมองออกว่าอะไรคืออะไรอยู่แต่ว่า เราก็ไม่พูดดีกว่า
ครับ
คือ
พูดเรื่องของเราเนาะ
สไตล์หวยบ้านนอกอะไปเนิบๆอะ
ไปเนิบๆไปเรื่อย
ไม่เชียร์ไม่อะไรนะถูกไม่ถูกไม่รู้ถือว่าฟุกอีกอะ ไม่ได้แม่นอะไรหรอกถือว่าฟุก นะครับอยู่ประมาณนี้ก็ คือไม่คือหวยมันออกไปแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรคือมัน คือ จะ หมายความว่าคือถูกหรือไม่ถูกก็รู้อยู่แก่ใจว่า ประมาณไหนเนาะเราก็นำเสนอไปทุกช่องทางแล้ว
ครับ ครับ
จะมาเชียร์ถูกตัวเดียวแล้วเชียร์วุ่นๆมันเป็นไปไม่ได้คือเอาไปตามเนื้อผ้าดีกว่า
ครับ
ภาพก็มันเห็นไปแล้วจะไปไม่ต้องไปคุยเนาะ
ครับ
ไม่ต้องคุยมากเนาะเดี๋ยวเจ็บคออีก
ให้ผู้ชม ให้ผู้ชมเขาพิจารณาดูเอาเอง
<laughs> เดี๋ยวมันจะเจ็บคอคุยมาก
เดี๋ยว
ถูกตัวเดียวละโมอยู่เป็นชั่วโมงมันเป็นไม่ไปไม่ได้นะก็เลยของเรามันถูก ไม่อยากพูดนะถูกเยอะเหมือนกันนะ
เออ
ไม่ว่าจะสามตัวหัว สองตัวล่างสามตัวบนถูกหมดจ้ะ
ครับ ถูก งวดนี้เข้าทุกทุกประตู
รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหกตัวเลยถือว่าเข้าหกตัวเลย
วันที่หนึ่งเนี่ย
อืมรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ก็ตัวแปรปกแต่ตัวแตกเนี่ยเข้าหมดเลย
เข้าหมดเลยอ๋อ
มันเข้าหมดแต่มันสลับ
แต่เพียงการวางตัวเลขคือเราไม่ได้วางให้ต่อคือกลุ่ม
สลับกันอยู่อ๋อ
สี่ หนึ่ง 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 สี่แล้วก็จะวางอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ก็เจ็ดห้าระวางแต่นานแล้ว
อืม
แล้วในอาจารย์แม่คือมันมันครบองค์อะ
จ้ะ
ครบองค์ถ้าบางคน ถ้าตกไปทางภาคเหนือเขาก็เล่นได้หนึ่งหนึ่งสี่เขาก็ได้หนึ่งสี่หนึ่งเขาก็ได้สี่หนึ่ง ก็ได้ตัวหัว ถ้าไปทางภาคเหนือ แล้วก็ ไอ้ไอ้สองตัวไม่ต้องไปพูดนะ
ครับ
ถ้ามันเจ็บคอนะไม่พูดแล้วไอ้สามตัวไม่ต้องพูดสามตัวหลัง
เก็บคอ
เลขล่างก็อยู่ในอาจารย์แม่เหมือนเดิม
อืม
ครบองค์
ครบ
ครบสูตร
งวดงวดนี้ถือว่าเข้าครบสูตร
ก็
เข้าครบสูตรเข้าเข้าทุกประตู
ถือว่าเข้าทุกตำแหน่งไม่ว่าจะไปทาง
เข้าทุกตำแหน่ง นะ
ไปทางใต้ก็เต็มเต็ม
นี่ นี่คือตัวของลุงป๋องที่ให้
คืออันนี้เป็นตัวคือยังไม่ได้แจงตัวนี้ปกติตัวนี้มันจะมีหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งด้วยมันมีอีกเส้นหนึ่งกระดาษแผ่นไหนไม่รู้อยู่ไหน
งวดที่แล้ว เออ เออ
คือผมจะมุมมองแล้วมันมุมมองแล้วมันไปอยู่สามตัวหัว
ครับ
ซึ่งถ้าไปทางภาคเหนือโอเคอะ
เต็มเต็มทางภาคเหนือ
คือพูดง่ายทั้งหมดหกตัวของเราเข้าทั้งหมดหกตัว
ครับ
แต่สองสามตัวหลังไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> ไม่ไม่
ครับ
พูดพูดมากก็แค่นั้นเพราะมันผ่านไปแล้ว แต่แก้ลำก็ไม่ได้ ก็ถือว่าฟุกนะครับฟุกอีกอะถือว่าฟุกนะงานนี้ฟุก
ฟุกนี่ฟุกบ่อยเหลือเกินเนาะ
ก็
ช่วงนี้ฟุกบ่อยเหลือเกินว่า <laughs>
เป็นเป็นโรค เป็นโรคประจำเป็นโรคประจำ
เป็นโรคเป็นโรคความฟุก
เป็นโรคประจำ
เป็นโรคประจำ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดทีนี้มาดูงวดนี้ผมก็ยัง จน เอฟ ซี บอกว่างวดนี้ไม่ให้ผมแต้มสีแดงเลย
อืม
เขาบอกว่าลุงป๋องอย่าไปแต้มนะ แต้มวัน วันก่อนออก
อืม
ไอ้ก่อนออกสักวันก็ไปแต้มคือบางผมมันจะเป็นคนอย่างนี้ แต้มไม่แต้มแล้วแต่ความคิดผมถ้าเกิดผมคิดได้ผมก็จะแต้มขึ้นไปเลย
ก็ครับ
มันจะเป็นจังหวะคือช่วงเวลาคิดแล้วผมจะแต้มทันที ไม่รู้วันไหนนะเราเราคิดได้ก็เราก็จะวางไป แต่ตอนนี้จะวางตัวเลขไม่ได้ ก็ดูลอตเตอรี่แล้วมันก็ เนี่ยดูลอตเตอรี่
อ่ารูปลอตเตอรี่ครับเนี่ย
อืม ลอตเตอรี่อ๋องวดนี้มันมี
มาแล้ว
มีศูนย์มาด้วยนะเนี่ย
ไม่รู้ว่านี่มันเลือกไปเลือกเฉยๆจะมีไม่มียังไม่รู้นะ
เลือกเฉยๆอ่า
คือไปเมื่อเช้าก็เลยติดมาสักใบมาดูหน้าปกว่าเขาจะแปลว่าอะไรนะ
ครับ
ไปเข้าเข้าก็ได้ไหมครับเนี่ย
มันยังไล่ไม่ถูกกลุ่มเขาคือบางครั้งมันมีจุดซ่อนจุดอะไร
อ๋อ ครับอืมอืม
ก็ถ้า ตามผลงานกันนับคนมันก็ นับคนเผื่อเลขห้ามาอีกหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้นะเพราะว่าคนห้าคน ผู้หญิงสองผู้ชายสามมาสูตรเดียวกันกับที่ออกอะไรนะสองสามนะ
สองสามอ๋อ
สองสาม
อันนี้พวกพวกให้เข้าเข้า
สูตรเดียวกันนะ
ใครจะไปจับอะไรก็ว่าไปก่อนแต่ผมยังไม่วางเพราะว่า จะดูไว้เฉยๆก่อนเพราะว่ายังเรายังไม่รู้กลุ่ม
ครับ
ทำไมถึงจับศูนย์สองเพราะว่าเมื่อคืนเหมือนกับฝันว่าเห็นไก่อยู่ในกระทะไก่ต้มสองตัวเลยตีไปตามสูตร
โอ้
อืม
ไก่สองตัวนั่นนี่
ไก่สองตัว
ไก่เก้าสองตัวอ๋อมีไก่สองตัวด้วยมั้ยเนี่ย
ไก่สองตัว
นี่คือฝันเหมือนเห็นไก่สองตัวที่ต้มแล้วอยู่ในกระทะ
อืม
กระทะก็น่าจะเป็นศูนย์เนาะ
จ้ะ
ไก่กับเก้าสองตัวกับสองก็ลองเอามาเสี่ยงดูเผื่อ
อืม
เก้าสองศูนย์
ฝันดี
เก้าสองศูนย์
เก้าศูนย์สอง
อืม
เก้าศูนย์สอง
หกเก้าแปด ค่ะหก
อันนี้คือบังเอิญหรอกมันก็ลองซื้อมาดูก่อนเพราะเราจะมาดูปก
จ้ะ
จุดหมายของเลขคือถามว่ายากไหมมันมันก็เหมือนกับยากเหมือนกับง่ายอยู่นะ คือจะแปลมันได้ทุกตัวแหละแต่ว่าเราจะเอากลุ่มไหนเป็นเซตแค่นั้นแหละสำคัญ
ค่ะ
ใครจะเอาตรงไหนถ้าจะถามว่ามือจับเป็นเจ็ดได้ไหมก็ได้อีกนิ้วมือมีห้าก็ได้อีก
เก้า
กล่องยาเป็นสี่ก็ได้อีกเอา ดูตัวเลขมันก็เยอะเหมือนกันนะเริ่มเยอะแล้ว
ครับ
แต่ว่าจะเป็นเซตกลุ่มไหนมันก็อยู่กับการวางตัวเลขของคนเนาะ ผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะผมต้องไปดูเซตกลุ่มก่อน มีหมออยู่คน ไม่แน่น้องวันนี้เนาะ
โอ้ มีหมอด้วย
หมอคนหนึ่งอสม คนหนึ่งแล้ว อีกคนพวกน่าจะเป็นอมตหรือเปล่าคือ
อบต
คือยังแปลไม่ออกนะคือยังมองประเด็นยังไม่ออก
<coughs>
อยากคุยให้ฟังเฉยๆก่อนนิดๆหน่อย
ครับเดี๋ยวจะมาตามอีก
ๆคือถ้าเดี๋ยวถ้าคิดได้ก็จะปล่อยแปลได้ก็จะค่อยว่ากันอีกทีนึง
ครับ
ค่ะ
เพราะของมันมันต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เดือนนี้สิบหกกันยาเหรอ
จ้ะ
สิบหกกันยาครับ
ออกสิบหกกันยาฝนเหรออ๋อ
เสียงฝน
ฝนเสียง
เจอฝนละ
มาแล้ว
ฝนค่ะ
เสียงฝนมาแล้ว
เดี๋ยวประมาณได้คนละกี่นาทีแล้วนี่ฝนมาแล้วหนักแล้วนี่
ครับ
ไปหรือเปล่านะครับ
อยู่ได้ไหมครับเนี่ย
ก็แล้วแต่แต่ฝนจะสาดหรือเปล่ากลัวแต่มัน
สาดไหมสาดไหมครับ
ถ้าไม่ลมก็ไม่เป็นไร
สาด พอลมจะแรงอ่ะ
โอ้โหวัวตื่นฝน ฝน
ครับโอ้
วิ่งหัวสั่นเลย
เลขน่าจะเข้าบ้านเลขที่ก็
มันห้าสามห้าสี่นะจ๊ะ
สวยนะ ห้าสามห้าสี่บ้านเลขที่
ก็ถือว่ามีเข้าเข้าเขาอยู่นะเข้าเขาอยู่ใน จะไหวหรือเปล่าฝน
โอ้ฝนแรงมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับฝน
ฝนแรงมากเลย
ครับ
ได้ถึงสิบนาทีหรือเปล่าเนี่ย
ครับนะก็ใกล้แล้วครับเนี่ยเหลือนิดหน่อยแต่ถ้าฝนจะแรงถ้าฝนแรงก็ไม่เป็นไร นะครับไม่ไม่
นะครับก็ เกริ่นก็ยังยากผมยังไม่ได้คิดในเรื่องของเรื่อง
ครับ
จะมีกล่องยาเนี่ยครับ
อ๋อกล่องยาด้วย
จะมีกากบาทของกาชาดเราจะตียังไง กาบวก
มีกาชาดมีหมอมีอะไรนะมีอบต มีอนามัย
แต่ถ้า ถ้า เอฟ ซี ประจำก็น่าจะแปลได้บ้างแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าเป็น เอฟ ซี เก่าๆนี่น่าจะแปลได้บ้างแล้วนะ
อ๋อ
เอฟซีเก่า
น่าจะแปลได้บ้างแล้วล่ะ
ๆครับ
ก็เบื้องต้นกันนับคนนับอะไรไปเนี่ยตามส่วนไปก่อน เดี๋ยวจะ
ให้ เอฟ ซี ไปแปลโรก่อนเด้อ เดี๋ยวมาดูว่าจะเข้ากันกับลุงป๋องหรือเปล่านะครับก็
แต่น่าจะเก่งแล้วนะแต่ละคนเก่งแล้วล่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนนะแต่ว่าผม คือคือเราดูแล้วเราต้องไปดูจุดประสงค์ว่า มันคืออะไรก่อนแล้วถึงจะแปลได้อะ
ครับ
คือเราจะใส่ตัวเลขอะไรก็เยอะก็ได้แต่ว่ามันต้องรู้จุดประสงค์ก่อนว่าคืออะไร ต้องดูเป้าก่อนต้องดูเป้าก่อนถึงจะแปลได้ เพราะเมื่อวานนี้ยังไม่ได้มีเวลาคิดอะไรเลยก็เลยยังไม่ได้คิดอะไร
ครับ
นะครับก็น่าจะประมาณนี้ก่อนละมั้ง
ครับถ้าเดี๋ยววันไหนที่ลุงปองเสร็จแล้วก็จะไปตามที่นู่นแหละที่ขายลอตเตอรี่ เนาะครับ
ครับคือของแบบนี้เราก็ไม่รู้เนาะมัน มันมันต้องใช้เวลาเนาะ
ครับ
จะจุด เออ
อ้าวฝนตกพอดีนะมาบ้านลุงปองนี่ร่มรื่นมากับสายฝน
อ๋อแปลไม่เป็นค่ะลุงอ๋อเดี๋ยวต้องฟังไปเรื่อยๆจ้ะ ยังมีอีกหลายคลิป เดี๋ยวจะแปลให้อยู่จ้ะ ต้องใช้เวลาสักนิด บางคนก็ไปเอากล้องส่องขยายอ่ะแล้วแต่มุมมองนะแล้วแต่นะ สุดท้ายก็มัน ก็มีไฮไลท์ของเรามันก็อยู่ที่ ตัวเดียวก็เหลือแหล่ละมั้งคิดว่าไหนล่ะ เมื่อที่แล้วนะผมก็เน้นให้อยู่ แล้วเป็นครั้งที่ผมไม่ได้ทำนานแล้วนะเพิ่งเพิ่งมาปล่อยนี่
ครับ อ่ะ
งวดนี้เราจะได้หรือเปล่าคืออันนี้ไม่รับประกันนะแต่ว่าจะพยายามอยู่
ครับ
เราเก็บไว้ไหนเนาะนี่ ข้อมูลเยอะมากเลย
โอ้ ฝนตกแรงแล้วครับ
มากับสายฝนเลยตัวนี้
มากับสายฝนเนาะวันนี้ อาสวัสดีเด้อนะครับทุกท่านเลย
ไม่มีพระทีว่าจะอยู่ตรงนู้นดูแล้ว มันมืดอะไร
งวดที่แล้วเราก็มีไฮไลท์อยู่คือกรอบ
ให้ดูเป็นดูเป็นแนวทางนะครับ
เจ็ดงวดที่แล้วนะ
ครับ
ให้ดูตัวเก่าก่อน
ให้ดูเลขในกรอบ
คือในกรอบนี้บอกว่ามีลุ้น
อืม
สามตัวมีสองตัวครบองค์เลย ไม่ว่าสี่เจ็ดห้าหรือเจ็ดเก้าอ่ะครบองค์เลยอ่ะ
อืม
วันนี้ถ้าจะมีอีกหรือเปล่ากรอบเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะ
ลุงป๋องงวดที่แล้วก็ให้เด่นเจ็ดนะเพราะว่าเจ็ดมันมาหลายตัว
คือไม่ไม่เด่นเจ็ด
นะ
ให้เจ็ดห้าเลย
เจ็ดห้าเลย
ให้เจ็ดห้าเลย
เออ
แต่
ลุงปอง
เจ็ดห้าเลย
แต่ว่าหลักร้อยให้รูดเรา
เออ
อยู่ประมาณนี้บางคนก็ได้สามตัวละ
ครับ
มันก็มันเป็นเป็นเลขที่ผมชี้แจงไว้แล้วว่ามันเป็นเลขเก่า
อ๋อ
เลขเก่ามุกง่าย เอาคู่หน้ามาออกเป็นคู่หลังเลย
อืม อ๋อ
จะเป็นมุกที่ง่ายมาก นะครับก็ ฝนตกด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมั้งว่าวันนี้ยังไม่ไม่
ครับ
ครับ
เกินอะไรมากครับ
ครับสุดท้ายนี้
คุยกันถ้าที่คุย
ครับครบ
ครับ
ก็ได้
ครับ
มีใครถามอะไรยังไม่มีเนาะขอบคุณจ้า thank for you นะครับ จะเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่โทษลุงอะมันอยู่ที่ดวงครับครับก็อยู่กับดวงนี่แหละครับ บางคนก็ได้ไป แต่ส่วนมากคนจะติดสามตัวไม่ยอมตัดสอง แต่บางคนก็ซื้อก็โดนเขาคืนนะครับก็อยู่ประมาณนี้ คือตอนนี้ถ้าคือถ้ายังคิดไม่ออกผมก็จะวางเลขไม่ได้
ครับ ต้องรอเหรอลุงป๋องนะครับอ่ะ
ครับมันเพราะว่าต้องคิดออก ค่อนข้างถือว่าเราคิดว่ากลุ่มนี้ประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะวางตัวเลขได้
ครับ
หมายถึงเหมือนกับโอเคแล้วล่ะ
อืม
แต่นี้มันยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรก็เลยยังอ่านไม่ออก ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
ประมาณ
กะ
กี่กี่วันลุงป๋องถึงจะได้
กะกะไม่ได้กะไม่ได้เลย
ประมาณสักสามสี่วันเองเนาะ
กะกะวันไม่ได้
สามวันก็ได้
มันแล้วแต่ไอเดีย
อืมครับครับโอเคครับลุงป๋องสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณลุงป๋องมากนะครับมีโอกาสมาเยี่ยมลุงป๋องที่บ้านแล้วก็ฝนตกพอดีผ่านพอดีนะครับ
จ้า เจอฝนพอดีนะ
เดี๋ยวผมพอดีอ่ะเดี๋ยวให้ลุงป๋องทิ้งท้ายนิดหนึ่งเนาะ
ครับ สงสัยจะมีโชค อ่าน่าจะมีโชคมีลาภนะครับถึง
ท้ายให้เอฟ ซี นิดนึง
อ่าทิ้งท้ายหน่อยครับ
มันอยู่กับ มันอยู่กับวาสนากระดวงเราเหมือนกันนะ
ครับ
การจะ คำนวณเลขการคิดเลขมันอยู่กับช่วงของคนด้วย
ครับ
ถ้าดวงเราฟุกมันก็ประมาณนี้
ครับ
นะคิดว่าประมาณนี้นะก็
ถ้าดวงเราดีๆหน่อยก็เข้าทั้งหกตัว
จะมันก็แล้วแต่จะมันก็อยู่กับเซนส์แต่ละคนแล้วก็ บางคนก็ได้ฟังบางคนก็ไม่ได้ฟัง
ครับ
บางคนก็มาจับประเด็นในวันสุดท้ายอ่ะได้สามตัวเต็มๆอ่ะ
อืม
แต่บางคนก็ ได้ยินมาแต่นานแล้วผมพูดเรื่องพระพระพันปีเนาะ
ครับ
เกิดพศสองสี่เจ็ดห้าตั้งแต่ช็อตแรกๆแล้วผมพูดบางคนก็ได้ช็อตนั้นไปก็
ครับ
จัดไปนะครับมันก็ ถือว่าเป็นดวงนะครับถือว่าเป็นดวง
ครับ
สุดท้ายก็ลองไปแปลกันเองก่อนเดี๋ยวผมขอเวลาสักนิดก่อน
อ่ะ
ครับผม
มันจะแปลตรงกับลุงป๋องหรือเปล่านะครับ
นะ
อ่า
เอา
ไอ้ที่เลขจับนี่คือเลขฝันว่าเห็นไก่สองตัวนะ
อ่ะ ไก่สองตัวนะครับ
ที่ต้มแล้วอยู่ในกระทะ
ต้มแล้วอยู่ในกระทะอ่ะ
ครับอันนี้คือจับมามามาดูก่อนว่าคืออะไรถ้าฝันดีก็ไม่แน่นะเนาะ
ครับ
อาจจะเจอเผลอจับพุกไปเนาะก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับครับขอบคุณลุงป๋องมากนะครับ
ครับผม
ครับ